สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาสอนวิธีการติดตั้ง AnduinOS ผมเรียกว่าเป็นระบบปฏิบัติการของ Linux หน้าตาคล้ายกับทางฝั่ง Windows สิบเอ็ด ซึ่งตัวนี้มันจะมาจากพื้นฐานของ Ubuntu เห็นบอกว่ามาจากผู้พัฒนาทางฝั่งของ Microsoft อ่าแล้วก็ตัว Linux AnduinOS ตัวนี้เท่าที่ผมลองใช้งานมาก็คือใช้งานได้ลื่นไหลดี อ่าอันดับแรกเราก็มาที่เว็บไซต์นะครับผม AnduinOS ครับ กดดาวน์โหลดนะครับผม โอเค ส่วนตรงนี้ก็จะมีให้เราเลือก แอล ที เอส กับ Standard นะครับ ซึ่งถ้าเป็น Standard ก็จะเป็น Support ในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ แต่ถ้าเป็น แอล ที เอส เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะ Support ถึงปี สองพันยี่สิบเก้า แล้วก็มีฟีเจอร์ที่ดีกว่านะครับผม แนะนำให้เลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ไฟล์ประมาณกิกกว่านะครับผม หลังจากเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปโหลดตัวโปรแกรม Rufus มานะครับ ตัวนี้มันจะเอาไว้เป็นทำตัว boot เราจะต้องมีแฟลชไดรฟ์ เอส เอส ดี หรือ Hard Disk ก็ได้นะครับ ผมแนะนำเป็น เอส เอส ดี นะ มันจะประมวลผลได้ไวสำหรับใครที่จะเอาพวก โอ เอส พวกนี้มารันเพื่อทำงาน เชื่อมต่อแฟลชไดรฟ์เข้ากับคอม พี ซี ของเรา จากนั้นเราก็ลากไฟล์ตัวนี้มานะครับผม มาวางไว้บนโปรแกรม หรือเลือก Select ก็ได้นะ โอเค ส่วนตรงนี้ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมรุ่นใหม่ อาจจะเป็น ยู อี เอฟ ไอ หรือว่าบางรุ่นก็จะเป็น จี พี ที นะครับ ส่วนของผมเนี่ย ยู อี เอฟ ไอ นะครับ ก็ให้เลือกเป็น เอ็ม บี อาร์ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนชื่อนะครับ กด Start นะครับผม แล้วก็กดโอเคนะครับ รอทำการติดตั้งบนแฟลชไดรฟ์นะครับ มาที่เมนู Restart เครื่องนะครับ ซึ่งถ้าเป็นโน้ตบุ๊กบางรุ่นอาจจะกดไม่เหมือนกันกับ Acer นะ ถ้าเป็น Acer ของผมเนี่ย มันจะกดเป็น เอฟ สิบสอง เมนู Boot นะครับ ใครยังไม่ได้เปิดก็เข้าไปยัง BIOS เอฟ สอง เพื่อเปิดรัน Boot เมนูก่อนนะครับ แล้วก็กด เอฟ สิบสอง ย้ำๆนะครับ ขึ้นมาให้เราเลือกเมนูของแฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็เลือกแล้วก็กด Enter นะครับ เลือกแล้วก็กด Enter นะครับ ครับเราก็จะได้ระบบปฏิบัติการ โอ เอส แบบหน้าตา Linux ที่แบบเสถียรใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงหรือว่าพิมพ์งานได้ แล้วก็มี interface ที่ดูเรียบง่ายนะครับ ผมเรียกว่าเรียบง่ายดูสวยงามดีนะครับ การใช้งานก็ใช้งานความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันไม่มีระบบ Security อะไรให้รบกวนนะ ก็คือระบบ Security แบบเข้ามามีไวรงไวรัสแบบเข้ามาจนทำให้ไฟล์เสีย ถ้ารันแบบนี้มัน มันดูโอเคกว่านะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบด้วยนะ ผมว่าแล้วแต่คนชอบนะครับ มันก็มี interface หน้าตาดูเรียบง่าย แล้วก็มีความลื่นไหลเท่าที่ผมลองใช้มานะ รู้รู้สึกว่ามันลื่นไหลขึ้น แล้วก็มีฟีเจอร์ให้เราใช้งานอย่างเช่นการทำระบบฟีเจอร์พวก Appstore เองนะครับ GNOME แล้วก็ Shell นะครับ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เอส แอล แล้วก็พวก Terminal ที่มันเอามาทำสำหรับใครที่เป็นเล่นสาย Linux อยู่แล้วอ่ะ ก็จะรู้ดีว่า แต่ว่าทางนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเอามาใช้งานอะไร ถ้าใครที่แบบชินอยู่กับระบบ Windows อยู่แล้ว อาจจะมีความใช้งานได้แตกต่างกัน อ่า น่าจะมาจากนักพัฒนาทางฝั่ง Microsoft นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ข้อมูลยังไม่ไม่ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ ก็ อืม มีความคล้ายนะครับกับ Windows สิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง interface ค่อนข้างคล้าย แล้วก็ส่วนการใช้งานอาจจะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ทำงานได้ไม่เหมือนกับฝั่ง Windows อยู่